แม่ค่ะ
เนี่ยครับขอบคุณมากคุณแม่มาเวครับขอบคุณมากๆครับ
แม่ ลูกสาวน้ำฝนนะคะสาธุบุญด้วยค่ะ มีคะแนนล้นเหลือนะแม่จ๋าสาวกะเย็นมาแล้วค่ะสาวกะเย็น กราบขอบคุณคุณแม่ไมเวค่ะ
คุณแม่มาเวค่ะ
อ้าว
แม่ตาลูกสาวน้ำฝนนะคะสาธุบุญด้วยค่ะ
โอ้ เอาข้าวโพดไปล้างเหรอฝน มาดูเอาข้าวโพดไปล้างโอ้โหคุณนาย <laughs> สะอาดเหลือเกินนะคะน้ำฝน หยิบข้าวโพดแล้วก็ไปล้างน้ำแหม เก่งเก่งเก่ง เก่งมากเลยลูกเก่งเก่งเก่งนะคะเอาข้าวโพดไปล้างน้ำแล้วก็กิน เออเก่งมากเลย ตาน้ำฝนสะอาด สะอาดเหมือนคุณตาเลยนะคะอาบน้ำให้วันละสี่รอบห้ารอบ เก่งมากเลยน้ำฝนนะคะรู้จักเอาของไปล้างน้ำแล้วก็กิน เดี๋ยวรอดูจะทำอีกไหม รอดู ล้างไหม ล้างไหม ล้างโอ้โหเก่ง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 ลูกเก่งมากเลย ล้างข้าวโพดแล้วก็กินนะคะ สะอาดมากอนามัยจัดเลยน้ำฝน เก่งเนาะ ล้างข้าวโพด เดี๋ยวดูนะคะนางจะล้างข้าวโพดไหม น้ำฝนเป็นช้างเป็นช้างที่สะอาดมากเลยนะคะ รอดูนะคะว่านางจะล้างข้าวโพดไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ <laughs> ไม่ล้างอันนี้ มา หลังจากเย็นมาแล้วนางสะอาดนางล้างข้าวโพด มันมันในรถมันมีข้าวโพดกี่ถุงเพิ่มไปเก้าถุง เมื่อกี้แม่หนุ่ยมา
เห็นได้ เอาไปดูเลย
เอาไว้ตรงบนโต๊ะ เห็นว่าบนหลังยายนาง
ฮะ
ทั้งหมดนะเก้ามีเท่าไหร่แล้วจะได้ไม่ต้องยกลงข้าวโพดมีกี่ถุงข้างบน ก้อยเลือกให้นะ เลือกให้นะ
นี่เลอะมันเฮ้อะแล้ว
เลือก ไอ้ที่ตรงนู้นอาเฟม สวยหมดนั่นแหละเพราะว่าเพิ่งลง แต่ก็คัด
ถุง
ข้างในตรงนั้นมีเท่าไหร่แล้ว เจ็ดแล้วเอาไปเก้าอีกสอง
นี่ตัวไอ้ทอน
ฮะ
ทอนนะ
เอาให้มาเป็นยัง
ติ๊กบอกใช่ กา
เป็นขนาดดินบอก
วัดทอน
โอเคโอเค
แล้วตัวจะบอกเลย
นางเก็บล้างนะคะ คุณแม่ฟ้าลูกลูกสาวมาแล้ว นางล้างข้าวโพดแล้วนางก็กิน สาวอนามัย <laughs> สาวอนามัยฮะ
ไอ้ต้องบอกเลย สองเที่ยง
ฝนฝนขอเสียงสวัสดีคุณแม่หน่อยเร็ว
เริ่มมาที่เจ้าคน
เร็ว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 คุณแม่ฟ้ารุ่งมาแล้วเร็วเร็ว แม่ค่ะแม่ค่ะหนูมาแล้วค่ะ ไปบ้านรัชตะก่อนเด้อติดกระปูแม่แกน่ะ
ทำไมไปอยู่บนโต๊ะ
อะไร แล้วยาย
จะเป็นไร ฮะอยู่บนโต๊ะ ถ่ายคลิปแล้ว
อันนี้เอาไปคืนเขาแล้วก็หาซื้อมาใหม่เลยไม่ต้องไปยืมเขา ยืมเขาทุกวัน
สวัสดีครับม่อนม่อนขออนุญาตนะครับ
มันยังไม่ได้อะไรเลยวันนี้
ไปก่อน ครับขออนุญาตนะครับคุณแม่ครับ
มันขอยาด้วยครับ
ขอบคุณไม้กับอ้อยนะครับ
ขอผลไม้กับอ้อยหน่อยครับน้ำฝน
มา
ที่ดูหนูเอาเฟรมยังเด้อไปบ้านรัชตะก่อน ไปบ้านรัชตะก่อน